สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เสนอเพชรบ้านนา ฟอร์มจัดเลยครับ ทีนี้ รหัสมันอยู่ที่ PBN 4/1 นะฮะ เหตุผลที่ผมต้องตั้งให้มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่า ผมขายเพชรบ้านนาชุดที่ 4 ต้นที่ 1 นะฮะ เพื่อการไม่สับสนเพราะว่าใน YouTube มันก็จะมีหลายต้นกันที่ ผมเอาไว้โชว์คุณลูกค้าที่สอบถามเข้ามาหรือดูเข้ามาจะได้เข้าใจตรงกันนะครับต้นนี้คือ PBN 4/1 นะฮะ จะสังเกตว่าเมนกลางนี่สูงชัดเจนเลยนะครับต้นนี้ ใบก็ คมชัดนะครับเงา ใบยาวแหลมเรียวเหมือนใบหอกขอบหยักนะครับ ตามสเต็ปเพชรบ้านนาเลย ดูสองต้น คุณผู้ชมก็จะสังเกตว่าเป็นลำแท่งนะครับ แล้วก็แตกกิ่งรอบ กิ่งเมนหลัดชัดนะครับ ไม้เป็นไม้ที่เลี้ยงแบบไม่ได้อัด ปุ๋ยอะไรมากมายนักนะฮะโตแบบธรรมชาติ มีความเป็นธรรมชาติของรากที่จัดมารอบหนึ่งแล้วตั้งแต่ตอนที่ยังเด็กนะครับ ส่วน ใบลำต้นกิ่ง ก็ เป็นธรรมชาติโดยไม่ได้อัดปุ๋ยอะไรมากมายเลยนะฮะ ไม้ของผมเลยต้นไม่ค่อยเขียวมันก็จะเป็นอะไรเนี้ย ที่มันจะไม่ค่อยเน่านะครับนี่คือ เพชรบ้านนาต้นที่ 4/1 นะฮะ เดี๋ยวดูรายละเอียดข้างในใกล้ๆกันถ้าสังเกตใกล้ๆครับคุณผู้ชม จะเห็นว่ามันแตกกิ่งทุกตาใบเลย นะครับ ซึ่ง ไม้ เพาะสักพันต้น โอกาสที่จะมีแตกดีๆก็ไม่กี่ต้นนะฮะนี่ก็หนึ่งในนั้นนะฮะ จะสังเกตได้ว่า แตกกิ่งรอบหมดเลยนะครับ นี่ฮะแตกกิ่งแตกใบหมดเลยครับ ด้านบนก็ตามนี้เลยครับคุณผู้ชมที่เห็นนี่นะฮะ ไม้ถ้าเกิดว่าหลายๆท่านเนี่ยหัดเล่นชวนชมอ่ะ จะชอบซื้อไม้ที่เขาขายเหมาอันนี้ผมกำลังจะบอกว่า คุณซื้อได้ถูกก็จริงอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่ามันจะกลายเป็นขยะในบ้านคุณถึงในวันข้างหน้านะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า คุณลูกค้าท่านที่ยังใหม่อยู่ยังไม่ค่อยเป็นเนี่ย ซื้อไม้ที่ฟอร์มพอดูได้หรือว่า ฟอร์ม คือ เรียกว่าเป็นไม้โหลนะฮะมันก็จะ เอามาเลี้ยงให้สวยเนี่ยโอกาสที่จะสวยมันยากมากเลย ต้องปั้นเป็นจริงๆหรือว่าถึงปั้นเป็นบางครั้งก็ไม่สามารถที่จะทำให้มัน กลับมาสวยเหมือนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นได้หรอกฮะ ผมไม่อยากที่จะให้คุณลูกค้าที่แบบอยากจะมีไม้สะสมเราต้องไปเสียเวลานะครับคุณเก็บตังค์ให้มากๆสักนิดนึงแล้วซื้อของดีไปเลยง่ายกว่าครับเพราะยังไงคุณก็ได้มีความสุขในการดูมันโตดูฟอร์มกิ่งมันที่มันเป็นของมันอยู่แล้ว นะส่วนถ้าอยากจะปั้นไม้จริงๆเนี่ยผมแนะนำให้คุณผู้ชมเพาะเมล็ดเอาแทน เพราะว่าต้นทุนต่ำถึงไงก็พอโตขึ้นมาถึงมันไม่สวยก็ยังรักมันเพราะมันก็มากับพอเราเป็นคนปลูกมันเองกับมือใช่ไหมฮะ การซื้อไม้เหมามาผมคิดว่า มันข้างหน้ามันเป็นขยะในบ้านคุณแน่นอนทิ้งไม่ได้ นะฮะเอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์ <laughs> ลองคุณผู้ชมก็ลองตัดสินใจดูเอานะฮะผมก็ขออนุญาตแนะนำนะฮะ แต่ต้นนี้ก็ สวยงามครับ ราคานี้ไม่แพงหรอกฮะ ต้นละ300 บาทนะครับคู่ละ500ไม้สวยเลย สวยจริงๆครับ นี่ต้นที่ 4/1 นะฮะ ต้นที่ 4/2 นี่คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าข้อกิ่งนี้กระชับมากเลยนะฮะ ผิวดีนะฮะเนื้อของไม้คือ ไม่วูบวาบนะฮะ โตต่อเนื่องนะฮะเรื่อยๆนี่ครับคือชุดด้านบนของทรงกิ่ง ใบเงานะครับเงามันเลยนะฮะต้นนี้ ลักษณะของใบตรงตามตำราของเพชรบ้านนาหมดเลย คือปลายแหลม ใบยาวเรียวเหมือนใบหอกนะฮะ แล้วก็ขอบหยัก นะครับขอบจะบิดบิดหยักหยัก เห็นด้านข้างไหมครับคุณผู้ชม นะฮะบิดบิด แบบนี้ ต้นนี้ถือว่าสวยงามนะฮะฐานรากดี กุกใหญ่ไปเรียวครับ คุ้มได้หมดนะฮะ ตอนนี้เพชรพนาต้นที่ 4/2 นะครับ ต่อไปครับ เพชรพนาต้นที่ 4/3 ต้นนี้ก็เหมือนกับต้นแรกเลยครับอ้วนเลยครับทรงต้น ผมเคยมาเห็นแค่ว่าอ้วนแบบนี้เลยนะครับ แล้วกิ่งนี้แตกขึ้นมาแล้ว ปึ๊บ กิ่งเล็กฝั่งนี้ก็ซอยขึ้นมา หมุนรอบตัวนะฮะ เป็นทรงระฆังเลยครับตัวนี้ ทรงระฆังเลยนะครับผู้ชม ตัวนี้เป็นตาใบ เลี้ยงคู่ที่แตกที่ใบร่วงไปแล้วแตกขึ้นมา3กิ่ง ถือว่าสมบูรณ์มากไม้ที่แตกตาใบเลี้ยงคู่นี้ถ้าเกิดแตกขึ้นมา3กิ่งบางต้นถึง4กิ่งนะฮะ นี่ครับ1 2 3จริงๆแล้วตอนที่ไอ้ตัวเนี้ยมันก็คือใบเลี้ยงคู่ที่ขึ้นมา2ใบแรกตอนที่เราเพาะเม็ดนั่นเอง พอใบเลี้ยงร่วงลงไปก็ตากิ่งจะแทงขึ้นมาแทน นะครับ ตรงนี้ถือว่าสมดุลเป็นทรงระฆังเลย พุ่มบนใบ ชัดเจนนะครับคุณผู้ชม จะสังเกตหน้าใบนี้นะฮะสวยมากเลย เงาขอบหยักบิดๆนิดนึงก็ปลายแหลมเรียวนะฮะ ลักษณะเหมือนใบหอกนะครับ ใบหอกที่ใช้รบทำสงครามครับ ใบหอกในที่เนี้ย ขอบหยักเส้นกลางใบชัดเจนนะครับ เป็นสันนูนนะครับ พิจารณาต้นที่ 4/3 ฮะ อันนี้ใช้ได้เลย ต่อไปครับ พิจารณาต้นที่ 4/4 ต้นนี้ได้ทรงอรชรอ่อนแอนนะฮะ สังเกตว่าสะโพกใหญ่เลยต้นนี้นะฮะแต่เด็กเลยนะฮะนึกภาพออกเลยว่าโตเป็นไง โตก็จะเป็นเว้าเอวนะฮะโคนใหญ่ โคนใหญ่แล้วก็ปลายก็เรียวขึ้นไปแล้วก็แผ่กิ่งออกด้านข้าง ดูจากนี่ฮะสเต็ปของกิ่งนี่กำลังมาแล้วครับคุณผู้ชม ตัวนี้ออกด้านนี้อย่างนี้ออกด้านนี้ ต้นนี้รับรองกิ่งอ่อนช้อย เป็นพุ่มย้อยออกด้านข้างแน่นอน สังเกตได้ไงทำไมผมมองออก ผมสังเกตดูนะฮะเวลาผมเลี้ยงไม้เนี่ย เพชรบ้านนาเอาเป็นว่าเพชรบ้านนาก่อนละกันถ้าต้นไหนเนี่ย ลักษณะใบของมันบางๆไม้ใบมันจะบางๆอ่ะไม่ค่อยหนาแข็งนะครับกิ่งจะอ่อนช้อย แต่ถ้าเกิดต้นไหนเนี่ยใบสั้นๆแล้ว ใบหนาๆสั้นๆนิดๆเนี่ยฮะ พวกนั้นเนี่ยจะลำใหญ่ข้อถี่ เนี่ยอย่างเช่น 4/2 เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ ตัวเนี้ยใบหนา กิ่งใหญ่ข้อถี่ ลำบึกอะประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดต้นไหนอนาคตอ่อนช้อยนะอ่อนช้อยแต่เด็กนะ กันเนี่ยจะออกชิวๆอย่างเงี้ย ใบบางๆแหลมๆยาวๆอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะเป็น ข้อไม่ค่อยถี่เท่าไหร่นะ ได้กิ่งจะอ่อนช้อยสวย อย่างต้นเนี้ยฮะแทงตากิ่งขึ้นมาเว้าเลยคุณผู้ชมเห็นไหมครับ เว้าขึ้นมาเนี่ยรอที่จะแทงกิ่งเพิ่ม นะฮะ เมนกลางชัดเจนมากเลยต้นนี้ เหตุผลว่าทำไมผมถึงเน้นเมนกลางเพราะไม้เพชรบ้านนาเนี่ย เวลาคุณผู้ชมเลี้ยงไปนานๆนะฮะ ตอนเด็กๆเนี่ยมัน ยอดมันสูงเงี้ยก็จริงนะฮะคือเมนจะสูงเงี้ยก็จริงนะฮะไม่ต้องไปซีเรียสถ้าเป็นไม้เพาะเม็ด ก็เหมือนกันนะครับพอสุดท้ายแล้ววันข้างหน้าเนี่ย ยอดกลางมันจะทรุดลงเพราะว่า เวลารากหาอาหารมากินเนี่ยมันก็จะไปเลี้ยงด้านข้าง เยื่อเจริญเนี่ยจะอยู่ทางบริเวณขอบนอกคือเปลือกของมันนะ มันจะเลี้ยงด้านข้างได้มากกว่ากิ่งตรงกลาง กิ่งตรงกลางมันโตได้เพราะมีรากแก้ว แต่ในอนาคตเราก็ตัดรากแก้วทิ้งหรือเราทำรากเนี่ย มันก็จะเหลือแต่รากตะขาบรากฝอยด้านนอก ซึ่งพอไม้ดูดอาหารขึ้นมากินก็จะมาเลี้ยงกิ่งข้างๆซะก่อน กว่าตัวกลางจะได้กินเนี่ยก็ข้างๆกินซะก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าลองสังเกตดูไม้ที่คุณผู้ชมเลี้ยงไปนานๆนะฮะ ยอดกลางเนี่ยจะทรุดทุกต้นเลย เพราะฉะนั้น เวลาเราเพาะเม็ดขึ้นมาหรือว่าเราเลือกซื้อไม้ให้เน้นเมนกลางเป็นหลักครับ พออีกสัก3 ปีให้หลังจากที่ ต้นไม้ของคุณโตเต็มที่แล้วเนี่ยยอดกลางจะทรุดลงอย่างแน่นอนเลยเพราะว่ารากแก้วไม่มีแล้ว เพราะส่วนใหญ่เราปลูกกันเราก็จะไม่บิดรากแก้วออกด้านข้างเราก็ตัดรากแก้วทิ้งนอนไหมฮะ เพราะฉะนั้นควรจะเลือกไม้ที่เป็นกลางชัดเจนเนี่ย มันจะสวยงามเวลาจะสวยงามได้นานอ่ะพอ 4-5 ปียอดก็ยังไม่ทรุดอะไรเงี้ยครับ แต่มันก็มีวิธีที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องยอดกลางทรุดนะฮะ เดี๋ยวผมจะ แนะนำในรายละเอียดต่อไปของ รายการชวนชมของผมก็แล้วกันนะครับ ต้นนี้ ต้นที่ 4/4 นะฮะ สวยงามแบบไม่ต้องบรรยายแล้วครับ หัวไม้นะฮะคุณผู้ชมเราควรจะเลือกซื้อหัวไม้ถึงแพงนิดนึงแต่ว่าเราได้ไม้สวยไว้ในบ้านเลยคือถ้าหากเรา ไปซื้อไม้ที่ไม่ค่อยสวยมาเนี่ยหรือว่าพอใช้ได้แต่ว่าขายในราคาถูกนะครับ เราเอามาใช้เอามาเลี้ยงเนี่ยเราต้องใช้เวลานานมากเลยประมาณ 2-3 ปีไม้ถึงจะแตกละเอียดแตกฟอร์มให้เราดู นะฮะ แต่ถ้าเป็นไปได้ ในทางกลับกันเราซื้อไม้ที่สวยเลยเห็นชัดเจนแล้วเราก็มาเลี้ยงดูจนกว่ามันจะโตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยคือสวยทุกวัน นั่งกินกาแฟก็มีความสุขนะฮะดูไม้ตัวเองไปตอนเช้า เช้าเย็นๆกลับบ้านกลับจากที่ทำงานผมว่าโอเคมากกว่านะฮะ ดีกว่าเราซื้อไม้ฟอร์มพอใช้ได้มาเสร็จแล้วเราก็ต้องมานั่งลุ้นว่าเมื่อไหร่มันจะสวยสักทีดูทุกวันก็ยังไม่สวยนะฮะก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกนะครับผมลองดูฮะ ขนาดต้นที่ 4/5 ครับต้นสุดท้าย ต้นนี้ อย่างที่เรียนมาเลยตั้งแต่แรกเมนกลางชัดเจนนะฮะ ใหญ่ใช้ได้ องค์ประกอบกิ่งบริวารก็ใช้ได้นะครับแต่กิ่งรอบ นะครับ สังเกตดู ที่แตกต่างกว่าคนอื่นก็คือ นี่เลยครับมีขามีแข้งเรียบร้อยแล้ว นะฮะ มีขามีแข้งเรียบร้อยแล้ว อย่างที่เห็นนะครับ ฝั่งนี้ ก็เช่นกันเดี๋ยวผมคุยให้ดู นี่นะฮะ ขาดี รากฐานดีมากเลยครับต้นนี้ แตกกิ่งรอบคอเมนกลางชัดเจน สามเจ้า ใบชัดเจนคมชัดลึกนะฮะ นี่ครับ ต้นนี้เป็นไม้ใบหนาอย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมฟังทีแรก ไม้ใบหนาข้อที ลำใหญ่นะครับ ลำกิ่งจะใหญ่ ขาใหญ่ นะครับ ที่พนาต้นที่ 4/5ครับ ตัวนี้จะเป็น แพ็ค เกจจิ้งนะฮะเวลา คุณลูกค้าสั่งซื้อของผมเนี่ยเรื่องว่า อย่างนี้เป็นสินค้า ที่ลูกค้า โทรมาให้ผมเลือกให้นะฮะไซส์นี้ พิจารณาเช่นกันนะครับ แล้วก็3ต้น ผมก็จะแพ็ค ส่งให้ลูกค้าแบบนี้นะฮะคือบางครั้งถ้าเกิดเราไม่มีการป้องกัน ให้ดีเวลาเราแพ็คเสร็จเรียบร้อยส่งไปเนี่ยต้นไม้สวยก็จริงนะครับแต่พอถึงมือลูกค้าเราแตกหักกิ่งหักหมดเลยฮะ เพราะว่ามันการเดินทางนี้มันบางที มีทับมีซ้อนของกิ่งของกล่องนะฮะ ผมก็เลยออกแบบวิธีนี้ มันก็ได้ผลดีฮะเพราะว่า กิ่งก็จะไม่หักนะฮะถูกบล็อกไว้ช่องใครช่องมันแล้วนะฮะ นี้เวลา ข้อดีของกล่องนี้ก็คือว่ามันจะมีคุณผู้ชมสังเกตว่า ขอบเนี่ยมันจะเสมอกันนะฮะ จะเสมอกันเลยก็คือเวลา เราปิดฝาปุ๊บ เราปิดฝา ของกล่องนี้นะฮะ พอปิดฝาของกล่องนี้ปุ๊บ มันก็จะ ช่วยดันเวลาที่พวก กล่องหลายๆใบที่มาทับซ้อนสินค้าของเราของผมเนี่ย มันก็จะไม่เสียหายเพราะมันช่วยดันเอาไว้ด้วยนะครับยันเอาไว้ด้วย นะฮะ นี่ก็คือแพ็กเกจของผมที่จะส่งให้คุณลูกค้า นะครับ